ยิ้มสู้ ครับผมศาสตราจารย์วิริยะนามศิริพงษ์พันธ์นะฮะอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็ดำรงตำแหน่งประธานมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการที่ดูแลธุรกิจในแบรนด์ยิ้มสู้ทั้งหลายนะครับเรามีประสบการณ์ว่าที่ต่างประเทศเนี่ยคนตาบอดนะฮะประกอบอาชีพธุรกิจอาหารเนี่ยร่ำรวยกันมากมายนะครับเราก็เลยมองว่าโอ้ขนาดอเมริกาเนี่ยตาบอดยังทำได้ดีเลยเราทำไมไม่ลองทำที่เมืองไทยด้วยเหตุนี้ฮะเราเลยเริ่มฝึกอาชีพเรื่องการทำอาหารและกาแฟขายที่นี่โดยใช้แบรนด์ว่ายิ้มสู้คาเฟ่ที่เราใช้แบรนด์นี้ก็เนื่องจากว่าคำว่ายิ้มสู้นี้เป็นชื่อเพลงพระราชนิพนธ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงนิพนธ์เพื่อให้กำลังใจคนตาบอดเราในการต่อสู้ชีวิตเมื่อเราเปิดร้านกาแฟเราก็เลยต้องไปอิงยิ้มสู้มาเป็นชื่อยิ้มสู้คาเฟ่หรือเราผลิตสินค้าอะไรขายเราก็จะใช้แบรนด์ยิ้มสู้ครับหัวใจสำคัญก็คือเราต้องฝึกแบบมืออาชีพนะภรรยาผมก็ไปชิมกาแฟที่ต่างๆแล้วชอบโรงเรียนไหนนะฮะก็จ้าง ครูที่โรงเรียนนั้นนะฮะหรือเจ้าของโรงเรียนมาฝึกให้เราพร้อมกับหากาแฟดีๆมาใช้ช่วงแรกก็ใช้กาแฟของทางผู้ฝึกต่อมาภายหลังนี้บราเดอร์อนุรักษ์นะฮะซึ่งเป็นกรรมการมูลนิธิก็ไปช่วยเหลือชาวดอยที่ดอยอินทนนท์ก็มีการส่งเสริมชาวดอยปลูกกาแฟเราก็เลยเข้าไปสนับสนุนซื้อกาแฟออร์แกนิกของท่านมามาจำหน่ายแล้วก็มาทำแล้วกาแฟที่นี่จะเป็นกาแฟ ออร์แกนิกได้รับ การการันตีจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเป็นกาแฟออร์แกนิกแท้ช่วงแรกๆมันก็ เงียบเหงาเราก็ต้องค่อยๆทำนะนะแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วที่เริ่มดีขึ้นมากก็เมื่อเราได้มีโอกาสได้ที่ขายกาแฟที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพราะเนื่องจากมูลนิธิเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่คนเดินไปมาเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจที่แท้จริงเนี่ยต้องอยู่ในที่ชุมชนนะเมื่อเราได้โอกาสไปประมูลที่ขายกาแฟที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และเราชนะการประมูลแล้วก็ขายที่นั่นเนี่ยก็เปิดโอกาสให้คนพิการได้ฝึกจริงๆเลยครับเพราะว่าเวลาคนมาซื้อก็นักศึกษาก็เข้าแถวยาวใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคนหูหนวกก็ต้องเร่งทำกาแฟต้องเตรียมความพร้อมต้องฝึก เรียกว่าวิทยายุทธนะในการที่จะทำยังไงที่จะทำกาแฟให้เร็วให้ทันคนที่รอรอคิวกันอยู่ช่วงโควิด สิบเก้า ไอ้ไอ้ไอ้ช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยมีผลกระทบมากก็อยู่ที่คณะนิติธรรมศาสตร์ที่นี่ก็กระทบบ้างนะเพราะว่าที่ธรรมศาสตร์นั้นต้องหยุดขายเลยนะแต่ที่นี่ก็เราก็ยังเปิดขายเพียงแต่คนที่มาใช้บริการเนี่ยก็ลดลงนะในช่วงแรกก็ลดลงมากนะเหลือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ปัจจุบันก็อาจจะขยับขึ้นมาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเราก็หวังว่าก็จะมีคนมาสนับสนุนขยับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยกลับไปสู่จำนวนเดิมที่เราเคยมีมาก่อนโควิดนะ อนาคตน่าจะดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยนะครับถ้าเศรษฐกิจดีเราก็น่าจะขยายตัวได้เร็วแต่ถ้าเศรษฐกิจมีปัญหาเราก็คงต้องชะลอตัวตามสภาวะการของเศรษฐกิจเราก็ไม่สบายใจอยู่เหมือนกันนะที่มีข่าวว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะซึมยาวไปถึงปลายปีหน้าเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเร่งเรื่องอาชีพเกษตรเกษตรแปรรูปเพราะเรื่องอาหารในส่วนนั้นจะไม่กระทบเลยแต่เรื่องกาแฟก็ต้องพยายามเอาตัวให้รอดก่อนนะเป้าหมายสูงสุดก็คือทำยังไงเราจะฝึกคนพิการให้ไปประกอบอาชีพได้มากที่สุดเท่าที่เรามีปัญญาทำได้เพราะคนพิการที่อยู่ในวัยทำงานยังว่างงานต้อง หกแสนคนนะฮะ